ใครใช้งานเครื่องตัดหญ้าไม่อยากกดไกให้มันเมื่อยมือใช้รุ่นนี้เลยครับ เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่จาก ONSEN นะครับตัวนี้ปรับความเร็วรอบได้ 3 ระดับนะครับตรงนี้เลยแล้วตัวนี้สามารถล็อคไกได้ไม่ต้องกดค้างไว้ครับแจ่มจริงนะครับแล้วเซตนี้ได้แบตเตอรี่ 20 โวลต์ 15 เซลล์นะตัดใช้งานกันได้ต่อเนื่องเลยนะครับตัวเครื่องมีระบบ soft start นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานตัดหญ้าเนี่ยตัวเขาจะไม่กระชากนะตัดได้ดีนะครับแล้วเวลาไปเจอตอหนาๆอะไรแบบนี้ตัวเครื่องก็มีระบบตัดการทำงานให้ก็ปลอดภัยในการใช้งานมากขึ้นนะครับใบตัดหญ้าสามารถใช้ได้เป็นใบ 10 นิ้วใบ 12 นิ้วครับหญ้ากอหญ้าเหนียวหญ้าหนามีเถาวัลย์ลุยได้แบบสบายแบบนี้เลยนะครับพี่ๆแม่บ้านอยากจะใช้งานตัวนี้จับได้ถนัดมือน้ำหนักเบามากนะคือเราสามารถสวิงแบบนี้ครับนะโอ้โหใช้งานได้ง่ายเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะหยิบจับใช้งานไม่ได้ตัวนี้ใช้ได้สะดวกมากครับเนี่ยเห็นไหมผมตัดลุยแป๊บเดียวครับเนี่ยก็เสร็จไปแล้วนะส่วนหนึ่งนะครับก็สำหรับใครที่สนใจเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ครับน้ำหนักเบาไกไม่ต้องกดค้างไว้จัดรุ่นนี้ได้เลยครับเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่จาก ONSEN ครับใช้งานดีชัวร์